우리 얘기 좀 your thoughts สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ Only Shop นะคะตอนนี้เรากำลังรีบมาทำซิมการ์เพราะว่าเราจะได้เป็นคนมีอินเทอร์เน็ตนะมคะมาเกือบไม่ทันมาเกือบไม่ทันเพราะว่ากว่าจะถึงที่โฮงแดนานมากโอเคดูรอบๆบรรยากาศรอบๆหน่อยน้องมู멀보이는꿈같 세상은 혼자서 헤매다 넘어지고 지쳐 힘들 때도 있지만 햇살이 비추는 오늘이 원샤닝데 음악이 지금 내 전부인데 나일 먹을수록 돈이 전부인 현실에 무릎 꿇어 아들아 무럭무럭 커서 검사 오고 니사 부모님의 기대치는 너무 높아서 부담 사차 들어가는 직업 공부 잘하는 비법 알았으면 누구처럼 애쓰대 가지기껏 꿈을 향해 공부를 적고 랩했지만 이건 돈이 안 되나 봐 알바신 세계한 시리님 어두운 현실에서 빛이 된 노래 오늘도 지친 내게 힘이 된 노래 우리게 흥얼거리게 해. 라라라라라라라. 오이 oh, 밤이 너무 기억에 들라니 보고 싶어. 어서 잠이 들고 싶었어. 오이 oh, 밤이 너무 기억에 들라니 보고 싶어. 눈부신 아침이 너무 그리웠어. 너를 멀어보 세상을 혼자서 헤매다 넘어지고 지쳐 힘들 때도 잊지만햇살이 비추는 오늘이 모션인데 เชิญนะชิมิได้ได้อะไรวะเดีว่าอาญชวัดเป็นวันที่ดีตอนเช้ามอร์นิ่งเป็นไหนอ่ะไปกินข้าวบอกจะตื่นเช้าตอนนี้กี่โมงแล้วตื่นด้ตยว่าห้องน้ำไม่ว่างเลห้องน้ำมีห้องเดียวต้องแย่งกันใช้สี่ห้อง อยู่ที่ช่างนกกุ้งคะ่ะที่เราเสียค่าเข้ามา3,000วอนตอนนี้ก็เราจะมาดูต้นไม้ตาเห็นแดดแบบนี้หนาวชีบหายดูการแต่งตัวรู้ไหม ดยู่พลังงานแขวนอาทิตย์หน่อยถึงอยู่ไทยเราไม่โดนแดดอยู่นี่เหรอชาร์จพลังงานไอ้พมันความสึกเหมือนชาร์จที่นี่น่ะแบบพลังงานแสงอาทิตย์พอโดนแสงอาทิตย์ก็เหมือนแบบถึงชาร์จแบตมือถือแต่วโซลาเซลล์ตากแดดไปอยู่อินสตาดง